การราเว อาราการาเว อาราการาเว
หัน
อาราการาเว
ไป เดี๋ยว แอนฮึบ ฮึบ เดิน อันนี้อันนี้สวน เออ
โอ้ยเออได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
ใกล้เข้าท่อนฮุกแล้ว
ไปตรงเนี้ย
ก็ได้อยู่นะ แต่ว่าตรงตรงที่เดินไปแล้วจะมีบีดเหลือนิดหน่อยไม่ต้องรีบนั่งไม่ต้องรีบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่ฮะ อีกทีอีกทีก่อนครู
เออ อีกรอบนะกับเพลงนะ
ได้ ครับผม
เฮ้คราวนี้เพลงนี้มันจะกวนๆเอาเอากวนๆกวนแบบหล่อๆโอ้โห
เอา เอาไปตรงนู้นหน่อยครูจะได้ไม่ต้องเดินเปิดเพลงไกล ตรงนี้ครับ
เออได้ได้ได้
อากาศราเว อาราการาเว อาราการาเว
ครับนั่นแหละนะครับ หัน
อาราการาเว
สวน อัน อันนี้อันนี้ ครับ สวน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  เออ
ประมาณนี้ เอาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาแล้ว
อ่าตั้มมีมีตรงติดตรงท่าเนี่ย
จะมันละ
มันมันเต้นยังเต้นไม่ทัน
หลุดหลุดข้อนี้ได้ก็มันละ
ตั้มเน้นชกก่อนแอนดึงแอนดึง
ปั๊บปั๊บ
อ่าเวลาดึงเวลาดึงคือขาคู่ เพราะเวลาเวลาชกแอนดึงแอนดึง อ๋อคุณรู้แล้วเวลาเวลาขากลางคือขึ้นสูงลูกสูงต่ำสูงต่ำเห็นไหม ไม่ใช่ตั้มทำสลับกับครู สูง
เออ
ต่ำ
เออ
สูงต่ำ
เออ
เอา
เอาใหม่เอาใหม่ใจเย็น
ต่ำช้าๆสูงต่ำสูงต่ำแล้วเวลาเสยมันจะได้ยืดขึ้น
เออ ปึ๊บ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 
เออ ค่อยๆค่อยๆไม่ใช่มาจากไหนครับตึ๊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 บสูงต่ำสูงต่ำเสย
ต้องมาจากท่าไหนครับท่านี้ป่ะ
แล้วก็ต่อจากท่าเสยนี่คือ
อันเนี้ยของตั้มพอทำจบตั้มจะทำเป็นอย่างนี้ ตั้มทำเป็นย่อยืดย่อยืดไม่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ต้องเป็น
ยืดย่อยืดย่อ
ยืดย่อยืดย่อ ยืดก่อน ยืด ย่อ ยืดย่อถูกต้องอันนี้ถูก
ยืดย่อยืดย่อ
ถูกต้องครับ
แล้วเราพอต่อท่านี้แล้วอะไรต่อนะครับ
แล้วก็เหมือนเดิมครับ
ปึ๊บปึ๊บ
สวนกัน
ปึ๊บปึ๊บสวน
ฮึบปั๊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 บใช่ เออ
ทีลองทวนดิบดู
เออ
ห้าหก
อาการาเว
จึงเนมีฮานุกอดีอานกามันลาเวมึงคือเนมีฮานุกอดี
อาการาเว อาการาเว
เจนึกอดี อานกามันลาเวยืนมาเลยกันเลีย
อาการาเว
ใจ เลีย บาง
สวนกัน
เลย จูจูโบ ชอ
โอเค อันนี้ก่อน อ่าตั้มยังติดตรงนี้นะ
ใช่ครับ
เอาให้เอาให้ชินก่อนหนึ่งสองสามสี่ยืดย่อยืดย่อต้องจบย่อเหมือนครูก่อน
สามสี่ ห้าแอนหก
ถูกต้องครับเอาเวลายืดเวลายืดตั้มเหมือนอย่างนี้ลูกเวลากระโดดสองขาจากกันแล้วให้มันยืดจริงๆ
แอน
เอออย่าแอนไปอย่าแอนไปข้างหน้าแอนไปข้างหน้าน้ำหนักมันเสียมันทำให้เรา ยืดย่อผิดเนี่ยตรงๆเลยเหมือนเขย่งอ่ะกลางหุบกลางหุบ กลาง กลาง อ่าถูกต้องคืออันนี้ เออเอาให้ชินก่อนนะครับ อ่าดีขึ้น เออ โอเคนะครับ ยืดย่อยืดย่อ อ่ะ
กี่ครั้งนะสามครั้งครับ
โอเค
หนึ่งอันสองอัน
สอง
สองครับ
แอนตึกแอนตึกแอนเสย นั่นแหละครับถูกต้อง
อ่า ตะตึงตะตึงตึบตึบ
อ่า โอเค สอง ห้าหกเจ็ดแปดออกหนึ่งเท่ๆมาเลยห้าหกเจ็ดแปด ยังห้าหกเจ็ดแปด
รากุราเว
No, I got my way.
ราเว
I got my way.
ตรงนี้เอาเท่ๆไปก่อน
I got my way.
ตรงนี้แบบเป็นบ้าหรือว่า เออตรงนี้เอาแบบมันๆครับ ครับ
ตรงนั้นไม่ทัน
ดีดี หันหลังช้าๆ ทำห้าสมมติไปก่อนเจ็ดแปด ออกเร็วนะสี่บีดไปหนึ่งสองแขน หนึ่ง ห้าเบาๆเบาๆมือ ไป มือเข้ามา ห้าหกเจ็ด ทันปะ ห้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลยได้แล้ว
ไปเข้าไปเทิร์น เออ ตั้งกำลังเปิดไปแล้วไปแล้วไปพร้อมกัน อันนี้ไม่มีนะติดไว้ก่อน เดี๋ยวก่อนติดตรงนี้ อันนี้ครูว่าอันนี้เราเต้นไม่ทันแน่เลยไม่เอา
ไม่เอา
เอาแค่เอา firm firm ไปก่อน
ครับ
เพราะเดี๋ยวมันมีเพลงอื่นอีกเดี๋ยวงง ทำเอาแค่ขาสองทีเหมือนเดิมที่ทำตอนแรกตอนเนี้ย
เอาเอาแค่ขา
อันนี้ทันไหมทันปะ
ทันทันฮะ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง สอง
ห้าหกเจ็ดแปดเวลาห้าหก relax ไม่ต้องไม่ต้องแบบอย่าเก่งมากสบายสบายรอ
ครับ
เออไปเลย
ได้ครับ
พอห้าหกเจ็ดแปดสลับที่หนึ่งสองสามครับ ได้ครับ ปั๊บ แล้วก็ทำเหมือนเดิม
ครับ
ไปรวมกันนะ
ได้ครับผมขอบคุณ
ครับ
พอแล้ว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 
ครับครูครับ
ขอบคุณมากครับ
รวมแล้วรวมแล้วรวมแล้ว
ของใคร เฮ้ย
ครูก็
สองมาหนึ่ง
หนึ่ง ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ยัง
ราราเว อาราราเว อาราการาเว อาราการาเว
ห้า อันนี้อันนี้ สองสามสี่
เอ้ ใจ เฮ้ย ใจ
ไม่ไม่มี มี
โอ้ย โดนตัว
ไม่ใช่
เละเลย
รู้ รู้รู้อึ้งแหละ
ตายแล้ว
อึ้งมามั่วนะ
พอเห็นภาพอ่ะไปเร็วซิลปิดซิลปิด